ไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับส่งสุขกับไปรษณีย์ไทยในปัจจุบันต้องบอกแบบนี้การส่งข้าวส่งของกันไปกันมาซื้อข้าวซื้อของก็มีกันเยอะพอสมควรแต่บางครั้งครับน้องทิพย์ท่านผู้ชมอาจจะเคยเจอแบบนี้เราไม่ได้อยู่ที่บ้าน
อืม ค่ะ อา
ในการที่เราจะรับของเอ๊ะเราจะใช้วิธีการอะไรจะยังไงกันบ้างซึ่งล่าสุดเขาก็มีนวัตกรรมนะครับที่เขาเรียกว่าตู้ iBOX ตู้ BOX24 จะเป็นอย่างไรอำนวยความสะดวกยังไงไปติดตามรายงานชิ้นนี้ครับ
อืม
ช่วงส่งสุขกับไปรษณีย์ไทย
นวัตกรรมใหม่ที่เห็นได้ทั่วไปตอนนี้อย่างบริการตู้ล็อกเกอร์รับฝากของที่อยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าและรถไฟฟ้าใต้ดินสำหรับนักท่องเที่ยวหรือใครที่มีสัมภาระเยอะๆก็สามารถฝากไว้ได้แล้วค่อยกลับมารับ สะดวกและใช้งานง่ายแต่ตู้ล็อกเกอร์อัตโนมัติดีๆแบบนี้ไม่ได้อยู่ตามสถานีรถไฟเท่านั้นนะครับ เพราะยังมีตู้ iBOX ตู้ล็อกเกอร์สีแดงของไปรษณีย์ไทยที่ให้บริการรับสิ่งของอัตโนมัติเหมาะสำหรับผู้ใช้บริการที่ไม่สะดวกอยู่รับสิ่งของที่บ้านก็มารับสิ่งของเองง่ายๆได้ทุกวันและตู้ BOX24 ตู้ล็อกเกอร์สีแดงขาวให้บริการรับฝากและนำจ่ายของบริการ EMS ช่วยให้ผู้ใช้บริการส่งและรับของได้สะดวกรวดเร็วตลอด 24 ชั่วโมง
เคยเห็นแต่ในต่างประเทศวันนี้มีในประเทศไทย
นี่ฟังก์ชันก็ work รูปแบบเป็นไงล่ะดูทันสมัยไหม
ค่ะ สวยงามมาก
ตอนแรกดูแล้วโอ้นี่บ้านเรานะ
เออ
สวยงามทีเดียวสำคัญมากๆครับตอบโจทย์ pain point ของหลายๆคนเพราะว่าตอนที่เขามาส่งของเนี่ยเจ้าตัวไม่อยู่บ้านไง
ใช
เขาบอกต้องเซ็นรับบ้างอะไรบ้างอย่ากันนั้นเลยถ้าเกิดว่ามีจุดที่เราสามารถที่เอาของของเราเนี่ยออกมาได้
่ อา อืม
สบายใจกว่าไหมล่ะ
หรือบางทีสาวๆช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าอีกแล้วไม่อยากให้คุณสามีรู้หรือคุณสามีจะสั่งอะไรมาไปก็ไปส่งในตู้ iBOX แบบนี้นี่มันดีมากเลยนะ
อย่าบอกแบบนี้ดิกลุ่มเสื้อบอลผมเป็นแบบนี้
เออ
พี่ถ้าเกิดส่งไปที่บ้านอ่ะภรรยาผมรู้ทุกวันเลยผมจะทำไงดีพี่
ส่งเข้าไป iBOX เลยแล้วพี่ก็ค่อยไปเปิดเอาออก
ไปเก็บมากลับบ้านใส่ถุงช้อปปิ้งกลับบ้านมาเนียนๆแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์โลกยุคปัจจุบันมากๆกันนะครับ
เออ ค่ะ